บ่เป็นท่าก็สิง่ายซั่นละ
ครับผม
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
ครับ โอ้แต่ว่าผู้เพิ่นก็ดีอยู่เนาะพ่อ
เออพอดีอยู่แต่ว่าท่านบ่ปลอดภัยนะก็มาเชื่อว่าหยังเว้าตรงๆสิล่ะ
ครับ
รู้สึกว่าสิจังไดล่ะเขาเจ้ามาว่าให้สิมานอนเป็นหมู่สองสามคนอยู่ว่าซั่น
ครับผม
ย้านอยู่เด้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าท่าครับก็ย้าน
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เกามาแชร์ก็จะพาพี่น้องจี้ครับผมโทรไปหาพ่อฝันแม่นภูทอกครับผม หลังจากเพิ่นพาพี่น้องจี้เขาลางตรงๆครับพี่น้องเนาะหาซีครับ ไปถามข่าวๆพ่อครับผมครับเป็นยังไงทางคุณเอ่อเพิ่นได้โชว์ได้ลาภนำกันบ่ครับผมครับเพราะว่าอ่าพ่อก็ถือว่าให้แม่นครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อครับ เอาก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมบางท่านก็ได้บางท่านก็บ่ได้ครับพี่น้องเนาะครับสังเกตเบื้องเลขพอจะเข้าตารางเด้อครับผมลงตารางตลอดเลยครับตั้งแต่ตามมาตั้งแต่สองหนึ่งครับพี่น้องเนาะสองหนึ่งแล้วก็มาอะไรครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์สองสามครับผมหรือว่าห้าสี่ครับส่วนมากจะลงล่างครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิไปโทรไปหาพ่อครับผมโทรไปยามเพิ่นครับเพิ่นเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะครับผมข่าวข้าวของพ่อนำครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขงวดต่อไปครับผมสิบหกมีนาคมหกสิบแปดครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับพ่อครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้พ่อวันหวยออกเนาะเฉียดฉิวเลยพ่อ
โอ้ โอ้ย จังหวัดเด็ดเด็ดเด็ดล่างจอให้เลยพ่อพอจอล่างให้เลยพ่อเนาะ
ครับ แม่นอยู่พ่อมันค่าใจบ่พ่อจับกบนี่
เออ จับกบกบความย่ำได้เป็นซี่เด้
โอ้
กบเนี่ยบ่เป็นเก่าคือเพิ่นเด้
ครับ
เลยเดียวใช้มือนำมือจับกบเคยเคยกำกบย่ำไหนมันเป็นเก่ามันก็เป็นหาซี่ไหม
ครับ
เลขคนสิบ่ค่อยได้หลายดอกเพราะว่ามันถือเลขเลขดับและเลขบ่มานำกัน
ครับพ่อ
แต่แต่ก็อยู่บ้านนี่ได้หลายเด้ได้หมด
โอ้ถ้าออกครับ
กอดบ้าน พอวันเน้นนี่ก็เจ้าหาหาหาซี่
ครับ
เล่นเลยอย่าไปฟังเลขดับสนอกวันนี้จะมือวันนอกเทิร์นเลยไหมก็ว่าเสียนอนจุกอยู่หั่นเทิร์นไหมเขาท่าพร้อมไงเขาท่า
เทิน โอ้ เอาพ่อสิป้อนกันบ่
จังหวะเนี่ยพอกับสิอยู่ยากเกือบวิบัติเขาท่าไหมเขาขายสองแสนเต็มมา
ครับ
เขาเทิร์นเป็นสี่แสนตัวเดียวตัวเดียว
เขาให้ซี่เขาให้ซี่เลยบ่
เขามาท้าพ่อ เขาเทิร์นเป็นสีขายเป็นสีดำครับ
เขารับอีกเลยติ
พอตัวนี้ตัวเดียว
ป้าตัว
จังว่าพอเฮ็ดพอกสิฟังฟังอยู่เขาเจ้าเข้าไปว่าหัน
ครับ
สิบกว่าคน สิบแปดสิบเก้าคนมาเล่นน้ำว่าหัน
ก็
ต้องถือ
โอ้
จังหวัดถ้าเจ้าเทิดมันเฮ็ดจังได๋จังเนี่ย
ครับ
สิลำบากใจอยู่นะ เขาท่านะ
ครับผม
เลขเฉพาะเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนี่เนี่ย
อ่าถ้าออกมาได้จัดให้ประมาณนี้เลยติพ่อว่าจั่งซี้ติ
เขามั่นใจ เออ
ถ้าติ หาสี่
เพราะว่าเขามั่นใจว่าเลขมันบ่มานำกัน
ครับเลขพี่น้อง
ทั้งเป็นเลขเออทั้งเป็นเลขออกยาก
ครับ โอ้น้องพ่อเนาะ
เออคันคัน เอฟ ซี บ่ฟังเลขกันบ่มานำกันกับเลขดับนี่ก็สิได้อยู่
ครับ ก็คนก็ว่าเลขเลขดับแล้วพ่อที่ว่า
เออ
ห้าบวกศูนย์เป็นห้า คนก็ว่าดับอีกห้า
เออ เพราะว่าเพราะว่ามันนี่พิเศษอยู่ก็ว่าเสีย
ครับ
เพราะว่า พอจ่อจ่อลางให้โดยเฉพาะนะ
แม่นอยู่พ่อ พิเศษอยู่โอ้ถ้ามาศูนย์สามก็คือจะเฮอีกสองเด้งอยู่พ่อเสียดาย
เออเพราะว่าตำรวจมันจับบ่ถืออย่างไร
<laughs>
ลุยหน้าลุยหลังอย่างนั้น
ครับ ก็มาเสียสังเกตเบิ่งเลขพอโล่งลางเกือบจะสุกงวดได้พอ
เออแทบทุกงวดแม่นแล้วเริ่มตั้งแต่
สองหนึ่งพุ่นน่ะ
สองหนึ่งมาเนาะ
ครับผม พ่อ
ลงลางตลอด
พ่อให้เขาล่างตลอดเลยครับ
แต่ว่าดีใจนำอยู่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดถือก็ได้
ครับเพิ่นก็ให้ค่าน้ำชากาแฟอยู่พ่อครับผม
ซุ่มมันเขาเจ้าอยู่น้ำ เออซุ่มเขาเจ้าอยู่น้ำบ้านนี่โอ้ เฮ้ซ้ำๆโอ้ดีใจนำเขาเจ้าอยู่ดอก
ครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้แม่พ่อโอ้ยก็เลย
บ่ได้ดอก
โดนเพิ่นอยู่ห้าสองเพิ่นซื้อห้าสองก็มีจังซี่เพิ่นบ่ได้ซื้อห้า
หู หูอยู่ดอกว่า ว่าเขาเจ้าฟังเลขดับกับเลขว่ามานำกัน
ครับ
เนี่ยเขาเจ้าฟังทางนี้หลาย
ห้าสี่
อืม
เลขออกยาก
จังหวัด เลขออกยากพร้อม
ครับ
จังหวัดได้ท้ากันนั่นละท้ากันกับ คนอยู่แถวนี้ละ
เอ้า บัดนี้สิจั่งใดล่ะพ่อ
จะสิได้ฮอดหมูพุ่นนี่ก็มาเสีย
ครับผม
สิได้ฮอดหมูพุ่นนี่ผัวเมียผิดกันพุ่นนี่อยู่เนี่ย
สิได้ฮอดหมู
อืม ให้หมูเอาฟรีให้ไปเอาเลยสั่น
เอาอีกแล้ว เที่ยวนั้นเอางัวครับผม
อีกแล้ว เออเจออีกแล้ว
ครับ
ถ้าเอาหมูมาขาเลยสั่นออกไปเหี่ยวสั่น่
แหม ครับ
นี่เจ้าก็มั่นใจให้เจ้าเนาะให้เจ้าเสี้ยนใจคือกัน
ครับผม
นะว่าเจ้าว่าได้ไปนั่งอยู่ในลูกปิงปองหรอกสนุก
ครับ
ออกได้มาเลขเขาครบสนุก
ครับ
แห้งเหี่ยวให้เขาเจ้าศูนย์มัน
ยังว่าอยู่พ่อ
ก็จะตึ๊ดเนาะ
ตอนนี้เขาเจ้าเมียหมดแล้วบ่พ่อนี่
เออไปหมดแล้ว
ครับ
เขาเจ้าก็ซื้อกาแฟซื้อนมซื้อหยังมาให้นี่ล่ะ
มีผู้ใดนอนเป็นหมู่บ่ล่ะพ่อนี่
จังว่าให้จังว่าให้ลูกชายกับหลานชายเพิ่นออกมาเป็นหมู่อีกเพิ่มอีกแน่ซั่นดอก
ครับ
เจ้าก็เลยเออ เออสิให้เสียลูกเขยไปอยู่เป็นหมู่เพิ่มว่าซั่น สองสามคน
ครับ นี่นะครับผม
คิดยาก เพราะว่ามันเขาเจ้าคัก
ท่ากันโพดเนาะพ่อเนาะ
กันโพดประมาทกันโพด
ครับ
แต่ว่าผัวเมียผิดกันที่ว่านั่นก็มาเชื่อพอกันรู้ตนกัน
บ่ต้องเอานำเขาเจ้าหรอกว่า
บัวบ่ได้เอา
<laughs> ครับ
บ่ว่ามาสิเอาดอกแต่ว่าเขาเจ้าผิดกันแล้วผัวเมียน่ะ น้องกากาเสียกันแล้วมึงไปท่าเพิ่น อันมึงไปนั่งอยู่ในหันว่าซั่น
ครับ
ยังได้หมูเฮาไป
<laughs> ครับผม
ก็เลยตั้งความไปแล้วว่าเอาดอก
ครับ
เอา
โอ้ ครับผม แต่ว่าจั่งใดก็
นี่ล่ะเจอ เจอหลายเทื่อแล้วเพิ่งตาตานะ
ครับ
เอาเมื่อนา จังว่าว่ากันไหมเนาะ
ครับพ่อ โอ้ครับ
บางทีมันมีดวงอีก
อันก็อยู่กับดวงเนาะพ่อเนาะ ผู้ถูกก็มีผู้บ่ถูกก็มีครับ
โยกอยู่กับดวง ผู้เคยจะเสียไปทั้งเลขดับก็มี
ครับผม
เลขว่าแม่นำกันก็มี นี่ล่ะซุ่มซุ่มเขาเจ้าเสียโอกาสละ
ครับ เอาจั่งใดกลับมาตามต่อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อก็ อาจจะให้คือเก่าแล้วครับผม แต่ว่าจั่งใดพ่อก็ ดูแล ตัวเองดีๆ
แต่ว่าบางบาง เอฟซีบางคนก็ว่าเลขหลายตัวคนว้ายสุดหน้ากระดาษที่สิว่าว่าหลาย
ครับ
ตัวสองสามตัว
บ่หลายตัวเลยครับ
อืมแต่เงินคืออยู่ต่อแกเขาจะเบิ่งหม่องไหน
ครับ บ่หลายตัวครับพี่น้องเนาะ มีศูนย์สาม ห้าสองครับผม สองศูนย์ ห้าสี่ ห้าห้า ส่ำนี้ครับพี่น้อง พอให้พอ
อันซุ่มนี้
ครับ
ซุ่มนี้จ่อให้พร้อมเนาะ
แม่นครับผม
หาสองหาสี่หาหาจ่อให้จ่อล่างโดยเฉพาะเนาะ
ครับ มื้อเช้าพ่อก็เว้าอยู่ซื้อห้าสี่กับห้าห้าครับผมล่าง
จนทันแล้วเพิ่มเติมมา
ครับ เอาจั่งใดก็ อ่า ดูแลเด้อพ่อ ดูแลตัวเองดีๆ
ครับ
จั่งใดถ้า
กับพยายามเออบ่เป็นท่าก็สิง่าย
โทรมาหาก็มาเชียร์นำ
บ่เป็นท่าก็สิง่ายซั่นละ
ครับผม
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
ครับ โอ้ แต่ว่าภูมิเพิ่นก็ดีอยู่เนาะพ่อ
เออพอดีอยู่แต่ว่า ท่านบ่ปลอดภัยนะก็มาเชื่อว่าหยังเว้าตรงๆสิล่ะ
ครับ
รู้สึกว่าสิ จังไดล่ะเขาเจ้ามาว่าให้สิมานอนเป็นหมู่สองสามคนอยู่ว่าซั่น
ครับผม
ย้านอยู่เด้ เดี๋ยวนี้เขาจะท่าครับย่าน
ครับ <laughs> เนี่ยที่พ่อ
ต้อง ต้องว่า เขาจะเทิร์นความนะ
ครับ
มันคนออกตัวเทิร์นไป
นี่แหละครับผมอิหยังกันบ่แน่นอนเด้อครับผมท่ากัน ครับ เลขออกได้ทุกตัวครับผม เอากับถือว่า เป็น ความโชคดีของ เอฟ ซี เด้อครับผมครับ พอก็จะให้แนวทางดีๆต่อไปครับ
ให้ไปเรื่อยๆอยู่ละ
ครับผม เอาก็มาแชร์กับสิรบกวนพอซ้ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบคุณพ่อครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็เป็นห่วงพ่ออยู่ครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าก็มาเชื่อกับบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสเด้อครับผมตอนนี้ครับ รู้แต่ว่าเพิ่นอยู่แถวๆนี้ครับพี่น้องเนาะ อยู่อยู่บ่ไกลปานใดแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสครับผมครับเพิ่นบ่บอกสถานที่ครับ เอาครับพี่น้องเนาะจังไดก็มาตามกันต่อเช่นเคยกับพ่อฝันแม่นภูทอกสิบหกมีนาคมหกสิบแปดครับผมท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีครับผมครับ มีความสุขเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้เลขออก สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะสิบหกมีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ